สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพากันมา เย้ วันนี้พากันมามาพบกับลูกหมีแล้วคนเดียวนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนก็รู้กันอย่างดีนะคะ เราไม่สามารถรวมตัวกันได้ แล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเราอยู่กันคนละที่นะคะ พากันมาของพวกเราก็คือจะเจอกันคลิปละคนอย่างนี้นะคะเอ่อก็คือยังไม่มีกำหนดว่าจะรวมตัวกันเมื่อไหร่เนาะก็คือวันนี้ลูกหมีจะมาทำ reaction เพลง comeback ของวง CRAVITY นะคะ ชื่อว่า Gas Pedal นะคะ ซึ่งเอ่อคลิปก่อนหน้านี้ที่ลูกหมีจะลงก็คือพี่เกดลงไปแล้วเนาะเอ่อ reaction เพลงเดียวกันเลย แต่ว่าเนื่องจากเราอยาก reaction เหมือนกันก็เลยแบบตกลงกันว่า โอเค งั้นทำเป็นคนละคลิปไปเลยแล้วกันอะไรอย่างนี้ ค่ะก็การ comeback ครั้งนี้ของ CRAVITY ก็คือทำให้ลูกหมีตื่นเต้นมากก็คือตื่นเต้นทุก comeback แต่ว่า comeback นี้มันตื่นเต้นมากกว่าเดิมคือแบบมันรู้สึกแบบ น้องๆแบบโตกันขึ้นเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบตื่นเต้นมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยซึ่งการได้ดูแบบ teaser ดูอ่าอ่าอะไรต่างๆที่ Starship ได้ปล่อยออกมาก็คือ รอคอยการ comeback ของน้องมากๆ ซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะไปดู เอ็ม วี เพลง Gas Pedal ของน้องๆ CRAVITY กัน เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดออกเสียงชื่อเพลงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงค่ะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษค่ะ ภาษาไทยบ้านเกิดก็ไม่แข็งแรงเหมือนกัน โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน
Yeah, what's good? Yeah, it's like a dream I'm living. 삶의 꽃이 피는 나를 비추는 저 해가 뜨고 지는 City to city 더 불타올라 미쳐도 로고 다 돌고 돌아 점점 사나워지네.
โอ้
지켜봐 baby let me see you drop it low. 정상 위로 별을 따라 we climbing 올라가 내가 보여줄 테니. Yeah, 난 이 밤을 관통해 baby 소라사이 그런 고민하지 마 어서 올라타 Please.
เมื่อกี้เหมือนว่าตาแทยองเป็นเรืองแสงหรือปะ เดี๋ยวขอย้อนกลับสักนิดนึง
내가 보여줄 테니. Yeah, 난 이 밤을 관통해 baby 소라사이 그런 고민하지 마 어서 올라타.
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย ก็คือตาแทยองเรืองแสงนั่นเองโคตรเท่อะเท่มากเลยอะ
Please Tell me that you're ready.
Gas pedal, gas pedal.
We swerve it all night.
밟아는 안 보여 너밖에는 안 보여. Oh yeah. 밟고 올라가는 속도 깨도 부셔. 깔린 비지엠은 easy rider risky life making on your track. Uh, gas gas 밟아 디스커를 바닥에 더 뜨거워
เซลิมหล่อมาก
너는 하늘에 피어 Only keep it real I am 불맛 음악 We tough and ready to
โอ้
정상 위로 별을 따라 we climb we climb 올라가 네가 보여줄 테니 닿을 수 없는 한계까지 손을 뻗어봐. So please tell me that you're ready. We swerve it all night. 밟아는 안 보여 너밖에는 안 보여. Oh yeah. 녹아버릴 듯 뜨거운 신호 내 안에 네가 새겨진 이유. You know nobody can do what you do. Do what you do. You know nobody can do what you do. Nobody can do what you do. We swerve it all night. 밟아는 안 보여 걱정 따윈 집어쳐. Oh yeah. 천천히 부러지는 도시 빛 Ain't nobody 날 막을 수 없네. Ain't nobody 날 멈출 수 없네. 천천히 올라가 we ride or die. 우리 빠르게 빠르게 가도 break 절대 밟지 않아. 천천히 올라타 baby 나 이렇게 빠르게 빠르게 가는데도 no break uh. Gas pedal, gas pedal, gas pedal, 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 uh.
ดูดูจบแล้วก็ไม่มีอะไรจะพูดอะ ขอชมความหล่อของ CRAVITY แล้วกัน คือเซลิมหล่อมาก <laughs> หล่อมากหล่อมากมากหล่อเหมือนแบบ เหมือนเป็นหุ่นยนต์อะเป็น เอ ไอ อะเป็นแบบหลุดออกมาจากแอนิเมชันคือแบบเหมือนเป็น เออยิ่งฉากที่เป็นแบบฉากที่อยู่ใน teaser กับ เออฉากที่ว่าเออสลับกันที่ว่ามันมีอ่าอันนี้อยู่ข้างหลังอะแล้วก็แบบสลับสลับสลับเป็นแบบยืนอยู่ที่ที่ไม่ใช่ตรงนั้นแล้วอะคือแบบยืนอยู่ในโลกกว้างมั้งเออแล้วแบบฉากนั้นอะมันเหมือนกับว่า เขาสร้างแอนิเมชันขึ้นมามันไม่ใช่ตัวเซริมจริงๆอะคือแบบ หล่อมาก หล่อจนแบบ ชอบอะชอบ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 จังหวะนั้นแบบด้วยความที่เป็นน่าจะเป็นแบบเออแสงหรือการทำผมการแต่งหน้าต่างๆอะไรเงี้ยมันทำให้เซริมดูเหมือน ดูเหมือนไม่ใช่คนอะ <laughs> ดูเหมือนแบบเป็นตัวการ์ตูนหนึ่งในแอนิเมชันที่แบบเขาวาดขึ้นมาเขาสร้างขึ้นมาซึ่งแบบ แต่นั่นมันเป็นคนจริงๆอะซึ่งแบบ เฮ้ยมันผู้ชายอะไรคนอะไรวะที่จะเหมือนแอนิเมชันได้ก็แบบ มีเซริมนี่แหละคือแบบเป็น เป็นคนที่แบบหล่อหล่อมากหล่อหล่อมากจริงๆ เออต่อมา น้องแอล น้องแอลก็หล่อแบบชอบชอบผมชอบแบบ การทำผมใหม่ของน้องแอลมากคือแบบปกติ เราจะได้เห็นแบบเป็นภาพที่แบบ ไว้หน้าม้าเนาะตัดสั้นเตออะไรเงี้ยในตามแบบรูปแบบต่างๆใน comeback ต่างๆเนาะพอเห็นน้องแอลทำผมตรงนี้คือแบบไว้ยาวเอ่อทำผมตรงนี้แล้วมันรู้สึก น้องดูโตขึ้นจริงน้องดูหล่อมากหล่อมากๆหมดไปเลยคราบแยมมาแอลคนน่ารักคือแบบไม่มีแล้วมีแต่ น้องแอลคนหล่ออะไรอย่างเงี้ยหล่อเท่อะเออ ส่วนคนต่อมาคือจองโมไม่ค่อยเห็นน่ะมัน แต่ว่าก็คือเห็นอยู่บ้างแต่คือมันแบบนิดเดียวเล็กๆน้อยๆซึ่งมันแบบ เออด้วยความที่ เอ็ม วี มัน ความคิดของเราคือแบบตอนที่ปล่อย teaser มาแบบเฮ้ยแม่งยิ่งใหญ่อลังการมาก เอ็ม วี จะต้องออกมาแบบ ไม่ใช่ไฟวิบวับแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโอเคมันก็ไม่ใช่ขาวดำไงแต่มันเป็นสีแดงแทนซึ่ง มันก็เห็นหน้าของศิลปินไม่ค่อยชัดเนาะ ชิปชิปไม่คิดจะแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรสักนิดหนึ่งหรอ <laughs> ก็คือจองโมอ่ะจะไม่ค่อยเห็นเลยไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นคือแบบ จะเห็นแค่ตอนที่ยืนอยู่ตรงนั้นเอ่อตรงระเบียงตรงนั้นแค่นั้นอะคือเห็นจองโมแค่นั้นจริงๆแล้วนอกจากนั้นก็คือแบบ ไหนจองโมจองโมไปไหนจองโมมาแค่นี้หรออะไรเงี้ย ส่วนมินฮีก็คือนิดเดียวเหมือนกันคือมาจะช่วงจังหวะแบบแป๊บๆอะ เออแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะแต่คือความที่ได้เห็นรูปได้เห็นรูปได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เออรู้สึกว่า มันหล่อนะคือแบบพอได้ไว้ผมยาวได้มัดผมทำผมคือแบบเฮ้ยจะประทับใจมากตอนที่ปล่อยรูปออกมาเสร็จแล้วแบบ <gasps> มินฮีทำผมสีขาว อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเคยทวิตขอไว้แล้วว่าให้มินฮีทำผมสีขาวก็แบบเอ้ยมินฮีอ่านภาษาไทยออกหรออะไรเงี้ย เออก็เลยได้ผมสีขาวมาจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยมันดีมากมันหล่ออ่ะเออ เออคนต่อมาพี่อูบิน ในใน teaser เหมือนจะเจออูบินเยอะมากเลยนะแต่ พอมาเป็น เอ็ม วี อ่ะก็ไม่ค่อยเห็นมันหรือว่าฉันโฟกัสแค่เซริมกับแอลลอนวะไม่นะ แต่แบบมันไม่ค่อยเห็นน่ะแต่บอกเลยว่าอูบินในเอ่อ ในรูปใน teaser ต่างๆคือหล่อมากแต่ทำไมใน เอ็ม วี ไม่ค่อยเห็นนะ แปลกใจมาก เออ แล้วก็จะเป็นวันจินอ่ะวันจินคนนี้เห็นเห็นบ่อยอันนี้เห็นใน เอ็ม วี เยอะมากก็คือ ผมทรงใหม่ของน้องที่แบบตัดสั้นๆอ่ะมันดูเป็นเด็ก เออเขาเรียกว่าเด็กอะไรอะ ดูหน้าเด็กนะคือแบบหน้าเด็กลงไปมากอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยคนเนี้ยมักเน่ <laughs> คนเนี้ยมักเน่คนเนี้ยแหละน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เออดูดูดีอ่ะ ชอบนะชอบผมทรงนี้ของวอนจินอืมคนต่อมาเป็นเอามินฮีพูดละเออฮยองจุน เออฮยองจุนไปไหนอะ คือ เออพอพูดถึงฮยองจุนเนี่ยมันก็เลยแบบอ้าวฮยองจุนอยู่ไหน เออถึงกับต้องขออนุญาตเดี๋ยวขอ นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็คือจะเห็นแค่ช่วงแวบๆอ่ะ ซึ่งอ่ะโอเคเจอแล้วฮยองจุนเฮ้ยผมทรงนี้ มันดีมากแต่ทำไมอ่ะทำไมไม่ค่อยเห็นชัดๆใน เอ็ม วี เลยอ่ะส่วนมากจะเห็นเป็นแบบท่อนที่แบบเต้นรวมหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเราอยากเห็นที่มันแบบเห็นให้ชัดกว่านี้อ่ะซึ่งมันแบบ หายากมากอ่ะ คนต่อมาเป็นแทยอง เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เด็กคนนี้คือหล่อตลอดกาลไม่ธรรมดาแทยองที่เห็นเยอะคือหล่อมากหล่อจริงๆ บอกเลย คือถึงจะเห็นเป็นแบบช่วงที่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บฉันประทับใจอะไรมากที่สุดหรือเปล่า ตาจ้าตอนช่วงที่มันเป็นแบบภาพสีแดงแล้วมันเป็นตา ตาแบบเหมือนเสืออะเหมือนเสือที่แบบ ซุ่มดูอยู่ในเงามืดอะเออโคตรเท่อะฉากนั้นเท่มากประทับใจ ไม่มีอะไรอวย <laughs> แล้วก็คนสุดท้ายมักเน่ซองมิน อื ม หล่อมาก ซองมินคือ น้องโตเยอะมากคือแบบดีมากคือการ แบบการเล่นกับ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> พูดไม่ถูกอะแต่มันดีมากคือการที่แบบน้องเล่นกับกล้องน้องแบบ ทำแบบให้แบบดูเซ็กซี่คือมันเซ็กซี่จริงๆมันแบบดูดีดูแบบโอเคมันแบบ อืมอันซองมิน มันแบบ <laughs> พูดไม่ถูกอะแต่แบบดีอะดีเออโอเคแบบมันดีมากจริงๆคือแบบ ยิ่งฉากที่แบบเป็นฉากที่นอนใช่ปะแล้วก็แบบ เนี้ยแล้วมันแบบถ่ายให้เห็นแบบ เฮ้ยมันดีอ่ะมันโอเคอ่ะเออคือแบบอ่ะพูดพูดโดยรวมเลยว่าทุกคนอ่ะดีมากจริงๆซึ่งอาจจะมีบางคนที่เราไม่ได้เห็นใน เอ็ม วี คือเห็นเป็นบางช่วงบางช็อตนิดๆหน่อยๆซึ่งแบบเหมือนสไตล์ชิปมันลำเอียงอะคือแบบ แล้วฮยองจุนไปไหนอะฮยองจุนหล่อมากเลยนะใน เอ็ม วี อะทั้งผมแบบหล่อมากอะน้องไปไหนอะ ฉันงงตัวเองมากแต่ฉันว่าถ้าฉันตัดแล้วเขาจะไปเจอน้อง ถ้าฉันตัดคลิปฉันจะไปเจอน้องแต่แบบใน เอ็ม วี ที่ดูเมื่อกี้ฉันตั้งใจดูมากเลยนะทำไมฉันไม่เห็นฮยองจุนฉันฉันสงสัยแค่เนี้ยคือแบบ อะไรของมันวะ เออคือหรือว่าฉันโฟกัสแค่เซลิมกับแอลรอนคือมันก็ไม่อะเพราะว่าแทยองฉันก็เห็นฮยองจุนฉันก็เอ้ยไม่ใช่ วอนจินฉันก็เห็นแล้วยิ่งวอนจินอาจจะเห็นบ่อยแบบเยอะมากซองมินฉันก็เห็นคือแบบ ก็เห็นเยอะอะแต่ แต่แบบพอเป็นฮยองจุนมันจะเห็นน้อยที่สุดเลยนะคือฮยองจุนอาจจะเห็นน้อยที่สุดเลยใน เอ็ม วี คือคนอื่นๆเนี่ยยอมพอเห็นคละคละคละมั่งแต่ฮยองจุนอะ อ่ะฉันจำได้แล้วฉากที่ต่อจากเซริม แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยจริงๆ ที่ฉันจำได้เห็นฮยองจุนแค่ต่อจากเซริมแค่นั้นเลย แต่มันก็มาแค่นี้จริงๆหรอคือแบบฮยองจุนมาแค่นี้จริงๆหรออะไรเงี้ย เฮ้ยฉันฉันตั้งใจดูเซริมมากเกินไปหรือเปล่า ไม่นะ ไม่หรอกคือ เออยอมรับคือตัวเองเป็นเมนเซริมไงก็คือแบบ แต่ฉันก็ไม่ได้โฟกัสเซริมขนาดนั้นคือฉันอะดูภาพรวมฉันก็ดูหมดเว้ยคือฉันเห็นทุกคนแต่ฮยองจุนฉันเห็นแค่นั้นจริงๆอะ คือพยายามจะทำความเข้าใจว่าเออ เอ็ม วี มันก็แค่สามนาทียี่สิบซึ่ง เฮ้ยสามนาทียี่สิบแกเฉลี่ยยังไงอะแกเฉลี่ยยังไงให้แบบฉันเห็นน้องฮยองจุนน้อย ฉันไม่เข้าใจ ฉันเข้าใจจริงๆคือเซริมกับไอรอนอะเห็นเยอะเยอะมากเยอะจริงๆในวีคือเห็นเยอะมากซึ่งฉันยังแบบเข้าใจว่าเฮ้ยที่ฉันเห็นฮยองจุนกับ เอ้ยที่ฉันเห็นไอรอนกับเซริมเยอะมากเนี่ยพอพอฉันเป็นเมนเซริมเหนือเมนฉันเป็นไอรอนหรือเปล่า มันไม่ใช่อ่ะคือ ฉันว่าเดี๋ยวฉันไปตัดคลิปอะฉันจะเห็นน้องฮยองจุนเว้ยแต่ แต่ตอนที่ดูเมื่อกี้ไม่ได้เห็นจริงๆนะแต่ฉันก็โฟกัสน้องอยู่นะเว้ย โฟกัสทุกคนเลยอะไม่เข้าใจอะเออ เออใดๆก็แล้วแต่คืออ่าโอเค จบจบเรื่องนี้กันไปเดี๋ยวไปตัดต่อฉันก็คง ซึ่งเอ่อมาพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี ดีกว่าก็คือ เปอร์เซ็นต์ความหล่อของน้องๆอ่ะมันก็สาดส่องมาอยู่แหละคือแบบตัว เอ็ม วี มันก็ทำให้ดีขึ้น <laughs> ซึ่ง มันมันไม่ได้ตรงที่แบบ ฉันเสียสายตาอีกแล้วอ่ะคือมันเป็น เอ็ม วี ที่แบบไฟวิบวับอีกแล้วซึ่งมันแบบดาขาวดำแดงคือแบบปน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 กันมา คือมันเป็นคอนเซปต์หรือยังไงไม่รู้นะคือซึ่งมันมีตั้งแต่เบรกเบรกแล้วก็คือแบบเบรกก็เป็นเอ่อต่อจากเฟรมก็เป็น เฟรมเป็นก็คือ My Turn ก็เป็นเออแล้วซึ่งมาเป็น Gas Pedal ก็เป็นซึ่งอ่ะโอเคจะคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ CRAVITY แล้วกันที่แบบ Starship สร้างให้ก็คือ เออถ้าเป็น CRAVITY ปุ๊บ เอ็ม วี ทุกอย่างก็จะเป็นแบบวิบวับวิบวับวิบไฟวิบวับอะไรเงี้ยแต่แบบ ฉันก็อยากให้ Starship แบบทำอะไรออกมาใหม่ๆซึ่งให้มันได้เห็นหน้าน้องๆทุกคนเป็นการโปรโมทน้องๆว่า ให้ทุกคนอะโดนน้องๆตกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ที่แบบให้แค่น้องๆให้ทุกคนให้น้องๆไปตกทุกคนในเอ่อรายการต่างๆอะคืออยากให้ทุกคนได้มาดู เอ็ม วี อะคือซึ่งเพลงอะดีเพลงดีมากแบบดีถ้าเต้นก็ดีโอเคคือแบบทุกอย่างโอเคอะยกเว้น เอ็ม วี ที่ชิปมันทำฉันไม่เข้าใจที่แบบทำไมต้องทำไฟแบบวิบวับวิบวับคือซึ่งบางทีอ่ะมันมองไม่เห็นหน้าน้องจริงๆนะเว้ย ฉันแบบ ไม่โอเคตรง เอ็ม วี บอกเลยจริงๆงดดราม่านะจ๊ะฉันไม่โอเคจริงๆจ้ะพูดเลยแต่ด้วยความที่พอถ้าถ่ายหน้าน้องจริงๆเห็นน้องจริงๆเนี่ยมันก็โอเคนะเออมันก็ดีอะ แต่ทำไมถึงต้องทำ เอ็ม วี แบบนี้ก็ไม่รู้ เออไม่รู้เหมือนกันก็งงใจเหมือนกันมันอาจจะแบบเออแปลกใหม่แปลกใหม่เนาะเออแบบวงอื่นเขาไม่ทำแบบนี้อะไรเงี้ย โอเคก็จะพยายามทำใจแหละอืม อ่ะ อืมไม่รู้จะพูดอะไรแหละ พูดพูดไปหมดแหละ ก็คือ สุดท้ายนี้ก็คือฝากติดตามน้องๆ CRAVITY ด้วยแล้วกันนะคะทั้งเก้าคนนะคะจะเป็นเซริม แอลลอน จองโม อูบิน วอนจิน ฮยองจุน มินฮี แทยอง ซองมินนะคะ น้องๆทั้งเก้าคนตอนนี้จากที่ตามมาคือโตกันขึ้นมาเยอะมากพัฒนากันเยอะมากก็คือถ้าใครได้ตามตั้งแต่แรกเนี่ยจะรู้เลยว่าน้องพัฒนากันมากจริงๆนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามแล้วก็ฝากเปิดใจรับน้องๆเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอีกวงหนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ ฝาก ช่วยกัน stream เพลง Gas Pedal ให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับด้อมอื่นที่แบบตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำนะคะ ก็ช่วยฝากติดตาม เอ่อ น้องๆ CRAVITY ด้วยนะคะสำหรับใครที่โดนน้องๆตก แล้วก็ไม่คืออยากทำความรู้จักแต่แบบเฮ้ยฉันจะทำยังไงดีฉันอยากทำความรู้จักน้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าอยากทำความรู้จักนะคะ เข้าไปใน Twitter ได้เลยค่ะง่ายๆค่ะ พิมพ์คำว่า เอ้ยวงนี้เป็นใครอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยฉันโดนวง CRAVITY ตกกันช่วยแบบ เออ cheer up หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ หรือไม่งั้นก็บอกฉันโดนคนนี้ตกคนนี้จากวงนี้อะไรเงี้ยทุกคนนะคะในวงเอ่อทุกคนในด้อม CRAVITY น่ะพร้อมที่จะขาย CRAVITY ให้กับทุกคนมากๆเลยนะคะลูกหมีก็พร้อมที่จะขายเหมือนกันแต่ไม่เคยทันใครเลยค่ะ <laughs> เข้าไปอีกทีนึงแบบอ้าวเขาขายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบโอเคฉันก็รีทวิตอย่างเดียว <laughs> อะไรเงี้ยซึ่งแบบ อืมไปขายไม่เคยทันเลยอะไรเงี้ยก็ขายขายใน TikTok นะคะ TikTok ของลูกหมีคือจะขายส่วนมากจะขายพวกคู่ ship อย่างเดียวนะคะ หนักๆสุดก็น่าจะเป็นริมแอลอืม โอเคก็คือจะพยายามขายน้องๆมากขึ้นด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ก็แบบพยายามจะทำคลิปขายน้องอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ขายขำนะคะแกล้งน้องไปเรื่อยๆ ก็ถ้าใคร อยากรู้จักน้องๆก็สามารถทักลูกหมีมาได้เหมือนกันนะคะในเอ่อ Twitter นี้หรือ เอ่อใน TikTok ก็ได้ก็คือเดี๋ยวลูกหมีจะ ทำการ สร้างคลิป เอ่อโปรโมทน้องๆอีกทีนึงให้ทุกคนได้รู้จักนะคะซึ่ง เอ่อใน Twitter ลูกหมีก็พร้อมตอบเหมือนกันแต่ถ้าไม่ตอบก็คือไม่ว่างนั่นเองนะคะโอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะฝากช่องทางเอ่อช่องพากันมาของพวกเราด้วยนะคะทั้งสามคนนะคะก็ ยังไง วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนอ๋อก่อนที่จะจากลานะคะช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะใครที่ฉีดยาเอ่อฉีดวัคซีนแล้วก็ป้องกันตัวเองเหมือนกันเนาะคือถึงจะฉีดแล้วก็ มีสิทธิ์ติดเหมือนกันนะคะส่วนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คือดูแลตัวเองดีๆเหมือนเดิมนะคะ เอ่อดูแลมากขึ้นกว่าเดิมใส่แมสตอนนี้ก็คือเขาให้ใส่สองชั้นแล้วเนาะถึงจะหายใจไม่ออกก็พยายามใส่กันนะคะแล้วก็ เอ่อถ้าหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงหลีกหลีกเลี่ยงการไปพื้นที่เสี่ยงได้ได้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนหลีกหลีกเลี่ยงเนาะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวไปเสมอนะคะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเช็ดมือเนาะ เอ่อลูกหมีก็พกเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็ใส่แมสสองชั้นเหมือนกันถึงจะหายใจไม่ออกก็ต้องใส่เหมือนกันเพื่อป้องกันตัวเองจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เอ่อแล้วก็ลูกหมีก็มีเคล็ดลับแนะนำเหมือนกันก็คือ เอ่อถ้าใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ แล้วก็แบบกลัวกลัวว่าเสี่ยงแล้วแบบไม่รู้ว่าเราจะเราจะทำยังไง คือเราไม่รู้ว่าเราจะไปเสี่ยงที่นู่นที่นี่ไหมอะไรอย่างงี้ก็ให้ต้มยาสมุนไพรกินนะคะ ก็มีสูตรในพวก YouTube ก็มีเอ่อ Google ก็มีบอกเหมือนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกหมีก็ทางที่บ้านเขาก็ต้มให้กินเหมือนกัน ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะกำลังหาแล้วก็รอวัคซีนอยู่เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ฉีด เอ่อ ตอนนี้ก็ป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่ ทำได้แค่ป้องกันตัวเองเนาะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้เราสู้ไปด้วยกันในสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนก็รู้กันดีนะคะ ก็อยากจะให้เขาออกเหมือนกัน ก็สู้ๆไปด้วยกันเนาะ ขอให้เราชนะสักทีค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องทางพากันมาของพวกเราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ไอ จี TikTok นะคะ ก็ติดตามกันได้ตรงช่องทางนี้เลย เดี๋ยวลูกหมีจะใส่ไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกหมีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ